นะครับมาปิดงานครับเมื่อคืนนี้ เช็คไปแล้วว่าสายไฟมีปัญหานะครับเริ่มต้นก็หัวแรงครับ นี่ครับหัวแรงตัวนี้ Lazada ครับ100 กว่าบาท <laughs> ไม่ได้ใช้นานนะครับ ก็ได้สายมาเปลี่ยนครับใช้สีดำ ขนาด 2.5 อ้าวโทษทีครับขนาด 1.5 คูณ 3 เมตรนะครับ เข้าหัวรอ อาจจะไม่ถูกต้องตามหลักนะครับ แต่ว่าถูกตามผมเนี่ยแหละ <laughs> ไม่ปาดสายไฟอะไร ดำเอาไม่ใช่ดิ อันนี้เป็น3เส้นนะครับ มาดูปลั๊กตัวนี้ก่อนนะไม่เคยใช้เหมือนกัน เราเข้ายังไงให้มันแน่นนะ ถ้าเสียเข้าไปเฉยๆแล้ว มันก็คงจะไม่แน่นเท่าไหร่ ดู อันนี้ก็น่าจะร้อนแล้วล่ะครับ บัดกี นิวตอนออกนะครับแล้วก็ ตัวนี้ก็บัดกีให้มันเข้าไป เดี๋ยวลองใช้ตะกั่วใหม่ดูนะครับ เรียบร้อยครับ ไปเอาสายนิวตัน สายกราวออกแล้วครับนิวตันออกแล้ว สายลาย รู้สึกว่าเขาสอดเข้าไปในรู นี่ครับ ใส่เข้าไปในรูนะ ซูมนิดนึง อันนี้ <laughs> เช็คอีกรอบดูซิว่ามัน ทำไมมันไม่ขึ้น ไม่ขึ้นจริงๆนะครับ สายนิวตัน สายดินนะครับสายกราวไม่ขึ้นครับ อันนี้ก็สายนิวตันสีฟ้านะครับ อันนี้ผมใช้ย่านต่ำก็เอามือแตะได้อยู่ครับ คุณหนึ่ง ไม่ขึ้น เสียนะครับขาดตรงไหนไม่รู้นะครับแต่ว่าผมก็ได้เชือกมัดเพิ่มมา5 เมตรหรือ3 เมตรไม่แน่ใจ อันนี้ก็ปอกสายครับไลฟ์ไปด้วยครับ stream เอาเวลาครับ ก็ ปอกซ้ายปอกซ้าย นี่ครับ ตรงนี้ถึงนี่ได้ นิวตันถึงได้นะ นี่ เราก็เอาสายเก่านะครับไปเปลี่ยน นี่ครับ ส่วนตัวนี้ตัดให้สั้นลงนะครับ ผมแหย่เข้าไป ปกติก็ถ้าหัวแรงดีตะกั่วดีมันไม่มีปัญหาครับ อาจจะไม่ต้องใช้ฟลักเท่าไหร่ตัวเชื่อมประสานเท่าไหร่ เพราะว่าตะกั่วเขาก็มีอยู่แล้วนะ แต่ถ้าจะให้ บัดกรีง่ายๆนะ เราก็ต้องเคลือบทองแดงก่อนนะ เนี่ยครับถ้าเคลือบทองแดงแล้วบัดกรีง่าย นี่ก็เปลี่ยนตะกั่วใหม่นิดนึง เฮ้ย ดูนะครับตัวนี้มีตอนนะครับ ให้ตะกั่วตะลาย เรียบร้อยนะครับ ก็บัดกรีก็เหมือนเดิมครับบัดกรีสายทองแดง เคลือบตะกั่ว พื้นฐานปวช.1ครับเรียนมา แต่ไม่ได้ใช้ครับตอนนี้ แล้วก็ไปเชื่อมเข้าไปตรงนี้ การหายใจนะครับถ้าไม่มีเครื่องดูดควันนะครับตะกั่วเป็นโลหะหนักนะครับ ไม่ออกนะครับเข้าไปแล้ว เชื่อม ครบนะครับทั้ง3เส้น ครบแล้ว ปกติลองเช็คดูได้ครับปกติมันต้อง ขึ้นนะ อันนี้ก็ยังไม่ได้ปอกสาย นี่ครับ นี่คือสายลายขึ้นนะครับไม่ขาด อันนี้สายนิวตัน สีฟ้านะครับ นี่ครับไม่ขาดนะครับแล้วก็สาย กราวหรือสายดินนะตัวนี้สีขาว ขาวหม่นนะครับ สงสัยแย่ไม่ถึงอ้าว ครับครบ3เส้นไม่ขาดนะครับก็เหลือแค่ต่อปลั๊ก เหลือแค่ต่อปลั๊กแล้วก็พร้อมใช้นะครับแต่ว่าผมก็จะ ทำให้เสร็จไปเลยนะ ไม่ตัดต่อคลิปอะไรทั้งสิ้นนะครับ ตัวนี้ ทำยังไงให้มันแน่น ก็ต้องปอกให้มันยาวกว่านี้ ยุงก็กิน ยุงก็กัด คงจะไม่มีปัญหาอะไรหรอกมั้งเนาะเพราะว่าตัว ปลั๊กตัวนี้มันก็มีตัวหนีบข้างล่างอยู่ เราก็ใส่ตัวนี้ก่อนนะครับ ทำเป็นตะขอไว้ทำเป็นตะขอไว้ แหย่เข้าไปปุ๊บ หมุนเข้าไปอย่างนี้ นะครับ สายดินมันจะอยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็ขนาดสังเกตไหมครับว่ามันจะ ยาวสูงกว่าเพื่อนนะครับตัวสังเกตถ้าคนที่ไม่รู้นะ ส่วนตัวนี้ ถ้าบางรุ่นก็จะระบุให้เลยว่าเป็นลายเป็นนิวตรอนแต่ตัวนี้ไม่ระบุนะครับ ตัวลายกับนิวตรอนก็สามารถสลับกันได้ครับ เพราะไฟสลับมันไม่มีขั้วชัดเจนอยู่แล้ว หมุนออกมา เราก็โค้งอย่างนี้ หักลงมา นี่ก็โค้งเข้าไป ครบนะครับ3เส้น ตอนแรกว่าจะทำให้มันวุ่นวายกว่านี้นะแต่ว่าลืมไปว่าตอนนี้มันก็มีตัวล็อกอยู่ข้างล่างนะครับ นี่ครับมันมีตัวล็อกอยู่ ครับ ฝาครอบสีดำนะอันนี้ซื้อมาตัวละ50 บาท นี่ครับให้มุดเข้าไปอย่างนี้ เสร็จแล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวล็อกนะครับ ดังนั้นแรงดึงก็จะไม่มีผลต่อ สายด้านใน3เส้นเมื่อกี้นี้นะเพราะว่าถ้าดึงเมื่อไหร่มันก็จะอยู่ที่ ตัวโครงของสายสีดำนะ โอเคแน่นแล้ว นะครับ ก็ประกอบเลยนะครับค่อนข้างมั่นใจ ประกอบเลยแล้วกันนะครับ จะใช้ตัว อันนี้เป็น หัวบล็อกสามเหลี่ยม โอเค อันนี้หัวแรงถอนเลยแล้วกันไม่ใช้ละ นี่ครับฝามา ครบเข้าได้ ตัวนี้จะหนีบนิดนึงเพราะว่าสายใหญ่กว่าของเก่านะครับ ค่อนข้างง่ายนิดนึงครับ ถ้ามีบล็อกตัวนี้ ซื้อจากร้าน DIY Mr. DIY ครับ เป็นหัวแบบรวมเลยครับ ครับ คราวนี้ลองทดสอบครับผม เอา ปรากฏว่าตัวปลั๊กไม่มี นี่ครับ ไฟก็เข้าเรียบร้อยครับ ปิด เห็นไหมครับ งบซ่อมสาย 105 บาทนะครับ จริงๆ ถ้าซื้อ เส้นที่ใหญ่กว่านี้ก็จะราคาแพงกว่านี้นะครับ ถ้าเอา 2.5 นะ 2.5 เมตรละ 55 นะ อยู่ที่บ้านผมนะ แล้วก็ตัวปลั๊กตรงนี้สามตา ไอ้ปลั๊กสามขา ตัวละ 55 นะครับ 105 บวก 55 105 บวก 55 ก็เป็น 160 แต่ปลั๊กตัวนี้ไม่รู้ว่ากี่บาทนะ แต่ก็ แล้วก็ซ่อมเรียบร้อยนะครับ แต่ก็ข้อเสียก็คือตรงนี้มันไม่มีตัวล็อกนะครับ ของเก่ามีตัวล็อก ตรงขั้ว โอเค สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จบงานนะครับ โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมติดตามนะครับ อย่าลืมนะครับ ใครมีเศษตรงเศษตังก็ส่งดวงส่งดาวให้ด้วยนะครับ <laughs> ขอบคุณครับ สวัสดีครับ